Say Hi เพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ที่ที่ขึ้นชื่อว่าโชว์พลุสวยที่สุดในเอเชีย แถมก่อนการแสดงพลุมีเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยแก เรานั่งรถไฟใต้ดินลงที่ซันนี่เบย์ใช่ปะเพื่อต่อรถไฟสายพิเศษสายสีชมพู ที่วิ่งตรงไปสู่ดิสนีย์แลนด์เลย พอรถไฟมาเทียบท่าเราก็เห็นความน่ารัก หน้าต่างรถไฟมาเป็นแบบ Mickey Mouse เลย พอเข้าไปข้างในขนาดที่จับยังเป็น Mickey Mouse โอ้โห พอได้แบบตื่นตาตื่นใจไปหนึ่งกลุ่ม นี่ล่ะ ฉันกำลังเข้าสู่โลกดิสนีย์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ที่ทำให้เรารู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย ทุกคนรู้ไหมสิ่งแรกที่เข้าไปในดิสนีย์แลนด์แล้วต้องทำอะไร ใช่ละจ้า เราต้องไปซื้อเครื่องหัว เราก็ลองอยู่หลายแบบอยู่นะ แต่เราก็ได้อันนี้มา น้องดัมโบ น้องลดราคาด้วยเลยแก จาก 98 เหรียญเหลือ 50 เหรียญ ครึ่งครึ่งเลย ก็ตกอยู่ประมาณ 200 บาท น่ารักปุ๊กปิ๊กได้ในราคาหลักร้อยด้วย เราซื้อตั๋วล่วงหน้าออนไลน์มาประมาณ 2,100 บาท เราหาข้อมูลมาคือที่เนี่ยสามารถเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้ามากินเองได้แบบจำนวนหนึ่งอะที่มันกินแบบง่ายๆแบบกล้วยแซนด์วิชขนมปัง แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกระบอกน้ำ ข้างในมีจุดให้เติมน้ำอยู่แถวๆหน้าห้องน้ำด้วย ที่เราบอกว่ากระบอกน้ำสำคัญอะคือน้ำข้างในแพงมาก นี่เราถ่ายมาให้ดูด้วย โค้กก็ปาไป 35 เหรียญก็ 146 บาท น้ำเปล่าก็ประมาณ 30 เหรียญ 125 บาท คือเราจะกินน้ำเปล่าในราคา 125 บาทเลยเหรอ และแนะนำอีกอย่าง โหลดแอปดิสนีย์แลนด์มาด้วยนะ แอปเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลย เขามีแผนที่และเวลารอคิวของแต่ละเครื่องเล่นให้เราหมดเลย เป็นตัวช่วยในการวางแผนเล่นเครื่องเล่นได้ดีมาก เราอะมาถึงดิสนีย์แลนด์ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วใช่ไหม เราก็เลยมองเครื่องเล่นที่อยากเล่นไว้แค่ 3 อย่างที่คิดว่าจะไม่เสียวเท่าไหร่ เครื่องเล่นแรกที่เราไปเล่นก็คือ Disneyland Railroad ที่เลือกอะเพราะว่าเครื่องเล่นเนี้ยอยู่ใกล้เรามากที่สุดด้วยแหละ แต่บรรยากาศก็คือไม่เห็นอะไรเลยเช่นกัน เราเห็นแค่ต้นไม้ ต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ คะแนนเครื่องเล่นนี้สำหรับเราเราให้แค่ 5 เต็ม 10 พอ ก็คือไม่เล่นก็ได้อะ <laughs> เครื่องเล่นที่ 2 ที่เราไปต่อแถวมาก็คือ Jungle River Cruise ในแอปบอกประมาณ 20 นาที เราไปต่อจริงๆก็ 20 นาทีเหมือนกันนะ ตอนนั้นที่เราเลือกเล่นอันเนี้ยเพราะว่าเห็นขึ้นว่าเวลาคิวน้อยที่สุดด้วยแหละ ก็เลยแบบลองไปเล่นหน่อย เครื่องเล่นเนี้ยก็คือไม่เสียวเหมือนกัน นั่งตามน้ำไปเรื่อยๆ นั่งเรือแบบสไตล์แบบนั่งเรือท่องป่าแบบนี้ บรรยากาศเหมือนอยู่ในหนังอินเดียนาโจน กัปตันเรือคือดาวเด่นมาก คือแบบทำให้เครื่องเล่นเนี้ยสนุกขึ้นไปแบบมาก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 เลย คือนาง acting คือสุดพลัง มีเสียงเอฟเฟกต์แบบมีฉีดน้ำ มีแกล้งให้เราตกใจด้วย เครื่องเล่นนี้คือก็เพลินดี ให้คะแนนเครื่องเล่นนี้ประมาณ 7 เต็ม 10 เลย ให้เพราะว่ากัปตันเลยนะ และเครื่องเล่นที่ 3 เป็นเครื่องเล่นที่เราตั้งใจไปมากๆ เขาจะอยู่ในดินแดน World of Frozen คือเราไปรู้มาว่าโซน Frozen ในฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่ะ คือแห่งแรกในโลก โซนนี้เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกแบบของการ์ตูนนะแก ทั้งหมู่บ้าน ภูเขาน้ำแข็ง แล้วเราก็บังเอิญไปเจอเอลซ่าด้วยแก โซนนี้มีเครื่องเล่นอยู่ประมาณ 2 อย่าง แต่เราเลือกเล่น Frozen Ever After เครื่องเล่นนี้เราใช้เวลาต่อแถวค่อนข้างแบบนานนานมากๆเลยประมาณ 30-40 นาทีได้มั้ง แต่ความรู้สึกคือดูไม่นานเลย เพราะว่าระหว่างทางที่เรารอ เราจะเดินผ่านแบบบ้านไม้สไตล์นอร์ดิกอะเห็นโคมไฟและเสียงเพลงประกอบการ์ตูนแบบดังลอยๆคลอๆมา mood คือแบบอบอุ่นโรแมนติกมาก และที่สำคัญนะโซนเครื่องเล่นเนี่ยเป็นแอร์มั้ง ก็เลยชิลๆอยู่ได้เรื่อยๆ ล่องเรือไปดูฉากสำคัญของเอลซ่า อันนา แล้วก็เพื่อนของเขาด้วย พร้อมมีเสียงเพลง เอฟเฟกต์ และเสียงสีสันแบบอลังการมาก สวยจึ้ง และมีจังหวะแบบให้เราได้ลุ้นเบาๆ แล้วก็ได้ลุ้นแบบแรง เราให้คะแนนประมาณ 9.5 หักไป 0.5 ค่ะ เพราะทำให้เราเสียวไป 1 จุด เราไปเล่น 3 เครื่องเล่นนี้มาก็เกือบประมาณ 6 โมงครึ่งแล้ว พลุแสดงโชว์ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งใช่ไหม เราก็เลยเดินกลับไปที่ปราสาท ไปหาที่นั่งรอแถวหน้าปราสาทเพื่อดูพลุ
คนแน่นแล้ว นั่งรอดูพลุ
โหแก คือมีคนมานั่งรอแถวหน้าปราสาทเยอะมาก พอเรานั่งเปื่อยไปเรื่อยๆประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหม เราก็ได้ยินเสียงแบบ เฮ้ย อะไรอยู่โครมครามอยู่ข้างหลังอะ เราเลยหันไปมอง เอ้า เจอโลโก้ Avengers อยู่บนฟ้า คือมีโชว์บินโดรน บินโดรนก็ธีมแบบ Marvel ซะด้วย ก็ขนกันมาหมดเลย ทั้ง Iron Man Spider-Man Doctor Strange Ant-Man คือเราอะไม่รู้ไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้มาก่อนใช่ไหม เราก็แอบรู้สึกแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะ ช่วงนี้เราก็นั่งดูโชว์แบบเพลินๆ แต่เขาจะมีเบรกอยู่ช่วงหนึ่ง เขาก็จะมีเหมือนนาฬิกาเคาะดังเตือนว่า 2 ทุ่มแล้ว และให้ทุกคนยืนขึ้น เราก็ยืนรออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนพลุขึ้น เพลงมาฉายภาพขึ้นปราสาทแกเอ้ย ดีมาก feel good สุด เข้าใจเลยว่าทำไมเขาบอกว่าที่นี่คือโชว์พลุที่ดีที่สุดในเอเชีย เราให้คะแนนโชว์พลุนี้ 10 เต็ม 10 ไม่มีหักเลย ขึ้นก็ดี กลางก็เลิศ และจบแบบสวยมากๆ
But when I'm way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world.